สวัสดีค่ะ ชื่อสุวิมลแสงทองค่ะ อายุ 38 ปี ปัจจุบันเป็นมะเร็งเต้านมลามเข้าปอดค่ะ ก่อนจะใช้ยาแม่มดกัญชา มีอาการเหนื่อยหอบ หายใจไม่ค่อยออก ทานข้าวได้น้อย นอนไม่ค่อยหลับ หลังจากที่ใช้ยาของแม่มดกัญชาแล้วรู้สึกว่าร่างกายตัวเองฟื้นเร็วขึ้น ไม่เหนื่อย ไม่หอบ ทานข้าวได้ปกติ นอนหลับปกติ ต้องขอขอบพระคุณแม่มดกัญชานะคะ แล้วก็บอส ทีมงานของแม่มดกัญชาทุกๆท่าน และจิตอาสาทุกๆท่านนะคะ ขอขอบพระคุณค่ะ